สวัสดีครับเพื่อนๆต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ชวนเพื่อนๆมา แนะนำการต่อช่องชาร์จ USB ในรถนะครับในรถรุ่น Suzuki ciaz ตัว GL นะครับซึ่ง ช่องชาร์จมันไม่ค่อยมีและทีเนี้ยเราต้องใช้อะแดปเตอร์ที่ใช้เสียบกับที่จุดบุหรี่เพิ่มแต่มันก็ยังไม่พออยู่ดีแล้วก็ผมก็มาทำตรงนี้เพิ่ม จากคลิปที่แล้วก็ยังไม่พออยู่ดี ผมก็เลยมีความประสงค์ที่จะทำช่องชาร์จตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะได้ไว้ชาร์จพวก power bank กับตัว แบตกล้องหรือตัวกล้องที่ผมนำไปออกทริปอยู่ ตลอดนะครับ ระหว่างการเดินทางเนี่ยผมก็จะได้ไม่ต้องไปหาที่ชาร์จให้มัน ยุ่งยากหรือเสียเวลานะครับ ครับตัวที่ผมจะเอามาใส่ในช่องชาร์จ นะครับจะเป็นตัวนี้จะเป็น USB 3.0 เป็น Type C to Type C แล้วก็เป็นช่อง Fast Charge นะครับจะเป็นเห็นไหมครับช่องสีส้ม ซึ่งตัวเดิมเนี่ยเป็น5โวลต์2แอมป์ตัวเดิมคือเร็วอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะเร็วเข้าไปอีกนะครับเนี่ยช่องที่ผมจะมาติดก็จะเป็นช่องนี้ครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาติดตามชมด้วยกันเลยนะครับว่าผมจะทำยังไงแกะอันไหนออกบ้างในตัวรถแกะคอนโซลตัวไหนใช้อุปกรณ์อะไรในการงัด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับก็มีตัวอันนี้ตัวงัดคอนโซลรถ อันนี้คือหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไขควง จะมาใช้ในส่วนไหนก็เดี๋ยว รอติดตามชมด้วยกันนะครับ มีแค่นี้นะครับสองอย่างเนี่ยครับอุปกรณ์ที่จะติด ช่วยแกะแล้วก็ติดตั้ง แล้วก็มีตัว พระเอกของเรา เป็นหัวชาร์จ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับขั้นตอนการแกะคอนโซลรถเราก็จะใช้ตัวนี้อันดับแรก แงะตัวนี้ออกมานะครับไอตัวแถบสีเงินเงินเนี่ยครับ ที่อยู่บนตัวเครื่องเล่น เราเอาตัวเนี้ยงัดออกมา แต่เนี้ยผมงัดไว้แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ใช้ตัวนี้งัดออกมาค่อยๆงัดนะครับเพื่อนๆว่าตัวเนี้ยมันบางแล้วก็เปราะมากเสี่ยงที่จะหักง่ายมาก อันนี้ผมแกะไว้แล้ว แล้วก็ ตัวคอนโซลล่าง ขออภัยไม่สุภาพนะครับอันนี้ก็คอนโซลล่าง อันนี้ออกยังไงอันนี้บีบข้างๆพร้อมกันเข้ามา2อันนะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้อยู่แล้วเราบีบเข้าจึ๊ก มันจะหลุด ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน จึ๊กมันจะหลุด ผมมือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเคหลุดออกมาแล้วเราก็ดึงออกมาเลยเพราะว่าตัวที่อยู่ข้างล่างมันเป็นแค่ก้ามปูรับน้ำหนักเฉยๆ ดึงออกมาเลย ชึบโอ้ย แล้วก็วางไว้ มันจะเป็นช่องข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ แก้มข้างๆนี่ ที่เป็นใต้คอนโซล ฝั่ง ห้องโดยคนนั่งด้านซ้าย จะอยู่ใต้ คอนโซลเกียร์ด้านซ้าย เพื่อที่เราจะได้ล้วงมือเข้าไป หากับเจ้าตัวอันนี้ช่องชาร์จ เพื่อดันไอ้ซ็อกเก็ตเปล่าที่เขาทำไว้ให้ออกมา แล้วก็ใช้ไขควงเนี่ย ขันน็อตตัวนี้เป็นน็อตยึดเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นเพลง FM ของเรา น็อต2ตัวขันเสร็จแล้วก็ งัดตัวเครื่องเล่นออกมาแต่เครื่องเล่นตัวนี้จะงัดยากหน่อยนะครับถ้าเป็นรถที่แกะครั้งแรกแต่อันนี้ผมแกะไว้แล้ว แล้วก็ถอดสาย ตัวนี้ออกมาจะมีสายอยู่2เส้น ถอดออกมาเลย จะเป็น อีกเส้นหนึ่งอยู่ไหนล่ะอีกเส้นหนึ่งจะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นสายเสาอากาศนะ โอเค ครับ แล้วก็วางไว้ แล้วเราก็ ดันตัวนี้ออกมา ที่เป็นตัวที่เขาทำไว้ให้ จะเป็นหัวปิดยางปิด มันก็ โอเคหลุดออกมาอย่างง่ายดาย เนี่ยครับเพื่อนๆเราก็ไอ้บีบไอ้เขี้ยวสองอันจากด้านในเนี่ยบีบเข้าหากันแล้วมันก็จะเด้งออกมาเลย เหมือนตัวสี่เหลี่ยมนั่นเลยครับไม่ต่างกัน บีบเหมือนกันแต่แค่เป็นวงกลมเท่านั้น ครับต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวเนี้ย เข้าไปข้างในตัวรูนี้ เดี๋ยวเราหมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดประกบจากด้านใน ไปหมุนจากด้านใน ด้านหลังของคอนโซลเพื่อที่จะให้มันแน่น โอเคเสร็จแล้วเราก็ร้อยสายตัวนี้นะครับเข้าไปร้อยสายเข้าไปในรูก่อนเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อน ปิดเรียบร้อย ร้อยสายตัวนี้เข้าไปในรู ทำมือเดียวครับไม่มีคนถ่ายกล้องเนี่ย แล้วก็ดึงเข้าไป แล้วเราก็เอาสายมาพักดึงออกมาจากตรงนี้ ดึงออกมาจากหลังคอนโซลเครื่องเสียงเอามาพักไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป โอ้เหมือนมันจะแน่นครับเพื่อนๆยัดไม่เข้า เดี๋ยวดูก่อนว่าต้องทำยังไง แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆมันต้องยัดเข้าไปครับเพราะมันแน่นมากมันต้องแบบยัดแบบลูดเกลียวมันเข้าไปเลย แต่ว่ามันก็ดีนะครับคือยัดเข้าไปแล้วมันก็แน่นเปี้ยเลย แต่ก่อนเพื่อนๆจะยัดเข้าคือต้องเล็งให้รูมันขนาดนี้มันตรงๆก่อนนะครับก่อนจะยัดเข้า แต่ว่าของผมก็จะเอียงนิดนึงแต่ว่าใช้ได้อยู่ คือถ้าดันเข้าแล้ว ดึงออกยากอยู่ครับเพื่อนๆเพราะมันแน่นมาก แทบจะไม่ต้องใช้ตัวแหวนยึดด้านหลังเลย เนี่ยแหวนยึดด้านหลังคือแน่นสุดๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะใช้ แหวนตัวนี้ยึดด้านหลังไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา ดูวิธีต่อสายด้วยกัน นะครับ แป๊บนึงครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเหมือนจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ผมวายสายออกมาตรงนี้ ซึ่งเจ้าสายตัวเนี้ย ครับเพื่อนๆที่ใส่ใหม่ ผมได้เอาลอดมาตรงนี้ เพื่อที่จะมาพ่วงกับ ตัวหัวชาร์จเดิมที่ผมต่อจาก ไอ้รอบที่แล้ว ตอนแรกผมจะว่าจะวายสายเอาในช่อง สายที่จะเป็นช่องจุดบุหรี่นะครับ แต่ทีนี้ สายมันสั้นไปตรงนั้นนะมันทำลำบากแล้วมันต้องแก้ ตัวที่เก็บสายไฟออกมา ผมเลยแก้ปัญหาโดยที่ผมจะมาวายสายเอาในช่องตัวปลั๊กนี้ วายสายพ่วงกันเลย เพราะตัวนี้ก็มีฟิวส์ของมันฟิวส์เพื่อที่จะ safety กันช็อตกันอะไรในระดับหนึ่ง แล้วก็มาพ่วงกับตัวเนี้ย เดิมตัวนี้ก็มีฟิวส์อีกอยู่แล้ว แล้วก็มีฟิวส์ tap อีก2ตัวที่เป็นของตัวรถแล้วก็เป็นของตัวปลั๊กตัวนี้ ก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งเผื่อมันช็อตมันอะไรนะประมาณนี้นะครับ แกะคอนโซลตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็คอนโซลด้านล่างพวงมาลัยอีกเหมือนเดิม ที่ผมเคยแกะให้ดูฟิวส์ช่อง ใต้คอนโซลพวงมาลัยรอบเหมือนรอบที่แล้วคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะใช้สายกราวตัวนี้นะครับ เข้าไปต่อกับจุดเดิมที่ผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกาวเดิมของรถนะเดี๋ยวเราจะใช้ไขควงขันน็อตออกมา แล้วก็ใช้กาวตัวเนี้ย ใส่กาวตัวเนี้ยแนบเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวผมก็ได้ยึดสายกาวเส้นนี้นะครับเนี่ยเส้นนี้ ได้เข้ากับน็อตกาวรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาสาย เรามาต่อสายสีแดงกันนะครับ เป็นสายที่เป็นสายขั้วบวก เดี๋ยวผมจะพ่วงสายสีแดงเนี่ย ผมหาที่ต่อไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะวายสายตัวเนี้ย เข้าหากันนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ วายสายขั้วบวกเรียบร้อยนะครับ โดยการวายสายต้องวายหลังฟิวนะครับ อย่าวายก่อนฟิว ให้วายหลังฟิวที่เข้ามาหาตัวนี้ เพื่อที่จะได้ฟิวตัวเนี้ยจะได้ safety ความปลอดภัยของเราอีกชั้นหนึ่งนะครับ สายกาว ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้วายสายขั้วบวกเรียบร้อยนะครับ โดยการวายสายจะต้องวายหลังฟิวนะครับ ฟิวตัวนี้ ฟิวคือฟิวมาหาตัวนี้ คือผมวายสายพ่วงสายของฟิวที่มาจากตัวนี้หลังฟิวตัวนี้อีกที แล้วก็ มาหาจุดนี้ตรงข้างที่จุดบุหรี่นะครับ ที่ผมทำเพิ่ม เห็นไหมครับเพื่อนๆทีนี้ผมก็จะได้ช่องชาร์จเพิ่มแล้ว สายขั้วบวกไว้เรียบร้อยหลังฟิว สาย ground ใส่เรียบร้อยยึดกับตัวโครงรถแบบ ให้แน่นนิดนึงนะครับอย่าให้หลุดนะครับสายกาวถ้าหลุดนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ คืออาจจะช็อตกันทั้งระบบรถเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาลองเปิดสวิตช์กุญแจดูว่าไฟขึ้นหรือเปล่านะครับ เปิดกุญแจได้นะครับ ไฟวัดโวลต์ขึ้นโอเค ตัวนี้ตัวของใหม่ผมเป็นไง ของใหม่ผมไฟวัดโวลต์ขึ้น 12.7 เหมือนกัน ได้ช่อง Quick Charge 3.0 ช่อง Fast Charge Type C to Type C เพิ่มนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวสายกล้องกับสายบลูทูธผม เป็นของเดิมผมที่ผมจะใช้ตรงนี้ที่ผมเคยบอกจากคลิปที่แล้ว แต่อันเนี้ยผมจะมาใช้แยกกับ ตัวกล้อง power bank อะไรอีกต่างหาก เครื่องชาร์จแบตต่างๆอะไรที่เป็น USB หรือเป็นแบบนี้ ได้หมดนะครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้ ผมก็จะประกอบรถประกอบคอนโซลเข้าเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ เรียบร้อยครับเพื่อนๆไฟวัดโวลต์ตัวนี้ 12.6 ดูดิว่าจะเท่ากันหรือเปล่า ตัวนี้ 12.6 นะครับ ตัวใหม่ก็ 12.6 เช่นกันนะครับ 12.6 12.6 เช่นกันตอนนี้ 12.7 เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูว่าไฟชาร์จตัวอีกตัวที่ผมติดตั้งขึ้น จะได้ไฟแรงดันเข้าแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ไฟตัวนี้ 13.9 ตัวนี้ขึ้น 14.1 14.2 คาดเคลื่อนกันไม่มากนะครับ อาจจะเป็นว่าด้วยสายไฟวัสดุที่ทำสายไฟ อาจจะนำกระแสไม่เท่ากัน อันนี้ก็มีขึ้น 14 ตัวนี้ก็ 14.1 เหมือนกัน 14.2 พอๆกันครับไม่ต่างกันมาก วิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วแต่กระแสไฟ ความยาวสายไฟ วัสดุที่ทำตัวนำสายไฟอาจจะคาดเคลื่อนกันนิดนึงหรือ ตัวอ่านค่าอาจจะ ไม่ต่างกันมากต่างแค่ 0.1 0.2 ครับประมาณนี้ไม่ต่างกันมาก เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดู ตอนนี้โทรศัพท์ผมถ่ายรูปดูอยู่ผมจะลองชาร์จ power bank ให้ดูนะครับว่าเข้าหรือเปล่า โอเคผมจะลองชาร์จ power bank นะครับ นี่ครับ power bank ผม ชึบ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับเพื่อนๆ ชึบ โอเค power bank เข้า โทรศัพท์ก็เข้าสบายๆนะครับ โอเคเห็นไหมครับเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะประกอบกับคอนโซลกลับเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์เรียบร้อยพร้อมใช้งานเก็บสายไฟเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆอย่าให้มันห้อยต่องแต่งลงมา มันอาจจะเกะกะเวลาที่เราแบบขับขี่แบบเนี้ย เก็บสายไฟดีๆนะครับใช้ cable tie รัด เก็บกับเพื่อนตัวหลังคอนโซลดีๆเดี๋ยวเรามาเก็บ คอนโซล ประกอบวิทยุ อะไรเข้าที่เดิมนะครับ เพื่อนๆครับทีนี้เราก็มาเช็คความเรียบร้อยดูอีกทีว่าระบบทั้งหมดที่เราต่อไป ใช้ได้ไหมผมเปิดกุญแจ ปั๊บ ไฟขึ้นปกตินะครับ ตัวนี้ ไฟขึ้น เสียบสาย อันนี้ผมเสียบของตัวนี้ปุ๊บ ใช้ได้โอเค เสียบสายตัวนี้อีก ปุ๊บ วางโทรศัพท์ที่ผมเคยบอกไว้โทรศัพท์ผมจะอยู่ตรงนี้ ปั๊บ เสียบปุ๊บ เรียบร้อยไฟเข้านะครับ โอเค เสียบอีกอันนึงผมชาร์จ power bank อีกอันนึงนี่ power bank ผมนะครับเพื่อนๆ power bank 30,000 แอมป์ ใหญ่ไหมครับ เสียบเข้ากับตัวนี้ เสียบเรียบร้อย Power bank เข้า แบบ fast charge ด้วยนะครับแสงตัวสีน้ำเงิน ของผมจะเป็นถ้าชาร์จเข้าหรือชาร์จออกเป็น fast charge จะมีน้ำเป็นไฟสีน้ำเงินเป็นไฟชาร์จด่วนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ